สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะ วันนี้เราจะมารีวิว ตัว แท่งชาร์จนะฮะของ Nintendo Switch นะครับ เป็นแบรนด์ของ iPlay นะฮะ ที่ผมซื้อมาเพราะว่า มันชาร์จได้ทั้งหมด สี่ สี่จอยนะฮะ joy con แล้วก็ joy pro ก็จะเสียบสองด้านนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปแกะดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ ด้านในสิ่งที่แถมมานะฮะ ก็จะมีตัว สายชาร์จนะฮะ ยู เอส บี อ่า Type C กับ ตัว ยู เอส บี ทั่วไปนะฮะ และข้างในเรามีอะไรบ้างนะฮะ ก็ นี่เลยนะครับ อันนี้ทุกอย่างทำด้วยอ่า ทำด้วยพลาสติกนะฮะ ตัวนี้จะเป็นจะเป็นอ่าเป็นแท่งบอกสถานะไฟนะฮะ ส่วนตัวนี้ ก็จะเป็น อ่า ช่องเสียบ ยู เอส บี ซี นะฮะ อันนี้จะเป็นช่องที่เสียบกับตัวไอ้แท่งชาร์จนะ เนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะฮะ ว่ามัน ชาร์จอะไรได้บ้างเนาะ นี่เราจะเริ่มจากว่าแกะตัวเส้น ยู เอส บี ก่อนนะฮะ เอาจริงๆ จริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้นะ ใช้ตัวสายชาร์จของของ Nintendo Switch ก็ได้นะฮะ อ่า วิธีการต่อก็คือเสียบตัวนี้ เสียบชาร์จนะฮะ เข้าไป ทีนี้เราจะมาดูกันว่ามันเสียบอะไรได้บ้างนะ ก็เริ่มจากตัว Nintendo Switch นะฮะ เราจะถอดจอยออกมานะฮะ สองด้าน นะครับ แล้วก็ นี่คือ joy Pro นะฮะ โอเค ก่อนอื่นเราจะมาลองกันก่อน เสียบสายชาร์จนะฮะ เครื่องบอกสถานะ ทำไมมาถึงมันก็เขียวเลย โอเค อันนี้เราก็จะมาเสียบที่ชาร์จนะฮะ เหมือนผมเสียบผิดด้านป่ะ เอ๊ะ ถูกแล้วมั้ง ไม่ดิ มันต้องเป็นแถวตรงเนาะ โอเค เอาใหม่ อ่าโอเค อันนี้ขึ้นแดงนะ คือแบตมันหมดไปนิดนึงนะฮะ มันก็จะขึ้นสถานะแดงนะฮะ นี่คือกำลังชาร์จนะ อันนี้เสียบ joy pro นะครับ ก็เสียบกับตัวนี้นะฮะ เราจะทำการเสียบนะฮะ ชาร์จแบต โอเค นี่ก็คือกำลังชาร์จนะครับ อันนี้จริงๆมันเสียบ joy pro แต่ว่าผมผมไม่แน่ใจว่ามันจะเสียบกับตัวจอของ Nintendo Switch ได้ไหมนะครับ ก็เรามาลองกันเลยละกันเนาะ อันนี้ก็ทำการเสียบนะฮะเดี๋ยวผมยก เดี๋ยวผมจะค่อยๆเสียบเข้าไปนะครับโอ้ อันนี้ชาร์จได้ด้วยนะฮะ แต่แนะนำไหม อ่า โดยส่วนตัวไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่มีที่ยึดเหมือน เหมือนคล้ายๆที่พิงอ่ะ ก็เลยคิดว่าไม่สมควรดีกว่านะฮะ โอเค อันนี้ราคาไม่ถึง ไม่ถึงห้าร้อยนะ อยู่ที่ประมาณ สองสามร้อย นิดๆนะฮะ บวกลบกันไปแล้วแต่ร้าน คลิปนี้มารีวิวเพียง เพียงแค่นี้นะฮะ ชอบถูกใจกดติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ